สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาพ้อกับ LOTUS ไลฟ์สไตล์อีกแล้วจ้ามาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้วเอ่อ วันนี้แม่ทิพย์สิมาอั่น ปลูกสตรอเบอรี่จ้ะสตรอเบอรี่แม่ทิพย์เอาออกจากแปลงนี่แหละจ้ะ ออกจากแปลงนี่แหละจ้ะ ตะกี้มันแบบว่ามันจะเป็นแบบว่าสตรอเบอรี่มันหลงอยู่นี่จ้ะ บัดที่นี่แม่ทิพย์ก็เลย มาเฮ็ดแปลงขึ้นแม่จ้ะ เอาดินมาใส่เอาดินมาใส่ขนดินมาใส่เรียบร้อยเลยจ้ะแปลงนี่ บัดนี้แม่ทิพย์ก็เลยสิมาถอนเขาออกก่อนแม่จ้ะ ถอนเขาออก บัดนี้ก็เอาดินใส่แล้วก็สิ เอาเขาปลูกขึ้นไปไว้ในแปลงจ้ะแต่กี้บ่มีแปลงจ้ะเพื่อนๆล่ะเพราะว่า เสียดายเขาแม่จ้ะ ปีกายน่ะ ได้กินย้อนแม่จ้ะเพื่อนๆสตรอเบอรี่ต้นนี้แบบว่าบ่ได้บ่ได้ มันเกิดเองแม่จ้ะมันเกิดเองนะแต่ว่าหมูปีกายนี่ลูกงามงามแต่ลูกใหญ่ลูกงาม แม่ทิพย์ก็เลยสิมาปรุงเขาเฮ็ดแปลงขึ้น เพราะว่าที่หม่องนี้มันเป็นที่โล่งที่บ่ได้เฮ็ดหยังแม่ทิพย์ก็เลย เฮ็ดแปลงขึ้นจ้ะเฮ็ดแปลงขึ้นแล้วก็ถอนเขาออกอ่ะจ้ะที่ก็สิมาปลูกเขาขึ้นไว้จ้ะ เป็นแปลงสตรอเบอรี่แต่ว่าก็สิมีแนวอื่นปนจ้ะ เพราะว่ามันยาวแม่จ้ะเพื่อนๆแปลงน่ะมันยาวแม่ทิพย์ก็สิ ใส่สตรอเบอรี่นำเครื่องนึงแล้วก็สิปลูกผักแนวอื่นนำแม่จ้ะเพื่อนๆไปจ้ะ ไอ้ แม่ทิพย์ถอนออกเพราะว่าแม่ทิพย์เอาดินใส่ตะกี้มันเป็นแปลงแบบ แบบว่าบ่มีดินมีหยังอะจ้ะอยู่กับดินน่ะแม่ทิพย์ก็เลยถอนออกบัดนี้มาเฮ็ดกองขึ้นแล้วก็ถอนออกแล้วก็ เอาดินมาใส่ก็สิปลูกขึ้นไปจ้ะ แต่ว่าปลูกใส่ปลูกใส่กล่องบัดที่นี่สตรอเบอรี่มันปลูกง่ายจ้ะเพื่อนๆสตรอเบอรี่นะ ได้กินย้อนมีแต่หน่วยใหญ่จ้ะมือปีกายเนี่ย แม่ทิพย์ก็เลยสิมาปลูกขึ้นไว้ ให้เขาขึ้นสตรอเบอรี่นี่เป็น พืชที่รากยาวจ้ะ รากยาวอีหลี ให้เขาขึ้นใหม่ เอาดินมาปรุงให้เขา บ่บ่อึดแต่หม่องปลูกดอกจ้ะแม่ทิพย์อ่ะหลายโพดหม่องปลูกอ่ะ ดีแต่ว่าสิทนปลูกบ่ทันจ้ะ เพราะว่าหม่องปลูกหลายแฮง ก็ สิปลูกเข้าไว้นี่แหละจ้ะเพราะว่าเห็น มันจังบ่ได้ซื้อได้หยังถึงนานก็ เอาแช่ตู้ไว้จ้ะแช่ช่องฟรีซ ไว้ให้กิน ปีกายแม่ทิพย์ก็ได้หลายเติบอยู่จ้ะได้หลายถุงเติบอยู่ แช่ช่องฟรีซไว้กินไหมจ้ะ เนี่ย ก็สิปลูกฝั่งเดียวจ้ะฝั่งพุ่นก็สิไว้ถ้าปลูกอ่า ผักไอ้ แนวอื่นไหมจ้ะ แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็สิปลูกสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่มันปลูกง่ายอยู่จ้ะเพื่อนๆแล้วก็ม้วน ม้วนแม่ทิพย์ที่เอาใส่ขวดใบของใบในกรีนเฮาส์นะแม่ทิพย์ก็สิเอาออกมาไว้นี่หมดเลยจ้ะ สิเอาไว้แต่ในท่อ แต่ว่าม้วนอยู่ในขวดแม่ทิพย์จะเอาออกมาไว้นี่จ้ะ เนี่ยจังซี่มันแยกออกได้เลยจ้ะนี่ ได้หลายเลยจ้ะนี่ บ่ต้องไปหาพันธุ์หาหยังยากจ้ะ อยู่นี่หมด เนี่ย เขาแยกออกได้ ต้นเขานี่แล้วก็ หน่วยงามพร้อมจ้ะปีกายหน่วยงามงามหน่วยใหญ่ สิ ปลูกไว้กิน ปลูกสตรอเบอรี่ เนี่ย ขนาดหนาวแล้วเขาก็อยู่จั่งซี้จ้ะมีหิมะอยู่ เกือบ สองอาทิตย์เขาก็บ่เป็นหยังดอกจ้ะ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นใหม่สตรอเบอรี่นี่ เป็นมากแต่เมื่อวานเลยจ้ะ อากาศเย็น อ่าแม่ทิพย์กะมาแปะสตรอเบอรี่หน่อยนึงจ้ะเพราะว่า แม่ทิพย์สิ มื้อนี้แม่ทิพย์ถอนออกนะจ้ะแม่เลยแม่ทิพย์เลยมาแปะคืนซื่อๆเพราะว่า แม่ทิพย์เอาดินลงใส่กล่องเอาดินลงใส่กล่องแล้ว แม่ทิพย์ก็เลยเอามาแปะคืนไว้จ้ะ บัดนี้เพราะว่าแม่แม่ทิพย์อ่ะ อ่า เอาดินซื้อดินมาสองรถจ้ะ ใส่นี่ นี่ดินสองรถยังบ่เต็มปานใดจ้ะเพื่อนๆ บัดนี้แม่ทิพย์ก็เอาเขาไปใส่ในกรีนเฮาส์นำจ้ะเพราะว่ากรีนเฮาส์นะแม่ทิพย์จ้ะ ปลูกผัก แต่ว่าแม่ทิพย์สิบ่ใส่กระถางแม่จ้ะบ่ใส่ถุงใส่หยังแม่ทิพย์จะปลูกกับพื้นกับดินเลยจ้ะเพื่อนๆปีเนี่ยแม่ทิพย์ว่าสิเฮ็ดจั่งซั้นบัดนี้แม่ทิพย์ก็จะไปเคลียร์ดินที่แม่ทิพย์เอาใส่ในกรีนเฮาส์จ้ะเพราะว่าในกรีนเฮาส์รู้สึกว่ามันจะมีเพลี้ยแม่นบ่จ้ะอ่าแม่ทิพย์ลองเอาดินดินใหม่มากลบมึงแม่จ้ะกลบดินเก่ามึงว่ามันสิเป็นจั่งใดก็สิไปเคลียร์ก่อนจ้ะเพราะเอาดินเข้าไปใส่ไว้บ่ทันได้เคลียร์จ้ะนี่ก็สิเคลียร์ลงนี่แม่จ้ะเพื่อนๆแล้วแม่ทิพย์ก็สิปลูกแบบว่าสิบ่ใส่กระถางไอ้ม้วนใส่กระถางม้วนอยู่ในถุงนี่จ้ะม้วนนี่ตั้งแต่ยาวไปฮอดพุ่นเลยจ้ะเพื่อนๆพุ่นเป็นในนั่นไอ้กระชายแม่จ้ะเพื่อนๆเนี่ยแต่ว่าม้วนนี่แม่ทิพย์สิเอาดินมาเสริมนี่จ้ะเอาดินไอ้มาใส่เสริมนี่เสริมเขาขึ้นอีกอยู่จ้ะเพื่อนๆนี่เนี่ยบัดนี้นี่ม้วนผักสลัดที่แม่ทิพย์ปลูกไว้เฮาแต่ฟื้นจ้ะเพราะว่าอากาศมันก็อยากยังเย็นอยู่เนาะจ้ะเนาะอากาศก็เลยอากาศก็บ่ทันได้นี่ปานอุ่นมันมีแต่คันช่วงมันช่วงไหนมันอุ่นมันก็อันนี้อยู่จ้ะแต่ว่าคันช่วงช่วงนี้มันมันเย็นอาทิตย์นี้รู้สึกว่าจะเย็นจ้ะเพื่อนๆนี่เนี่ยเขากำลังฟื้นแม่จ้ะเพื่อนๆกำลังฟื้นขึ้นสะดินก่อนจ้ะสะดินกองนี่นี่เอาของมาไว้นี่สิสะลงหม้องนี้เลยจ้ะ